กราบสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ประวัติของชอเชษชัยค่ะนี่หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ เป็นจังไดเนาะ เอฟ ซี ชอเชษชัย วันที่ห้า มีไผหมานไผใด ไผตามของเพิ่นบ่เนาะค่ะ หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อเนาะ เพิ่นเข้าไปวิ่งลูดเจ็ดบนเจ็ดล่างเด้อค่ะพี่น้องเจ็ดเจ็ดห้าสามตัวบนเนาะ แปดเจ็ดลาวพัฒนาวันที่ห้าที่ผ่านมาชอเชษชัยเข้าไป ทั้งบนทั้งล่างล่ะค่ะสายวิ่งสายลูด กันได้ก็ดีใจน้ำเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณช่อเชษชัยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา เฮามาไปต่อตามกันใหม่ค่ะ ของเพิ่นก็ยังบ่ทันหลุดเนาะ ตามต่อค่ะตามต่อไปใหม่วันที่แปดเนาะกับชอเชษชัยค่ะ วิ่งลูดเพิ่นให้มาค่ะวิ่งลูดเพิ่นให้มาสามกับห้าค่ะ สามกับห้า เอาเจตาคือบ่ได้วงกลมเลยพี่น้องเพิ่นเด่นตัวใดเนาะบานนี่เอาเด่นทั้งสองละเนาะ เจตาลืมวงกลมบ่พี่น้องนี่ชอเชษชัยนี่สายวิ่งสายลูดนี่ เอา เด่นทั้งสองตัวละค่ะพี่น้อง รุ่นเนาะ สามสองตัวค่ะสองตัว สามหก ห้าหก สามแปดห้าแปดเบิ่นจะมีสามสามห้าห้าค่ะ สามตัวสามหางสามห้าหกสามห้าแปดสามสามห้า เน้นสองตัวค่ะ สองหาง ห้าหกห้าแปด สามตัวสองหางค่ะสามห้าหกสามห้าแปด แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับชอเชษชัย แคปหน้าจอค่ะ ชอเชษชัยเนาะต่อวันที่แปดสองทุ่มครึ่งค่ะ ไปรุ่นกันใหม่ ไปต่อกันใหม่เนาะ ต่อไปเป็นของใครตาบรรทัด ของตาบรรทัดวันที่ห้าก็หลุดไปค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แท่นตาบรรทัดเนาะค่ะวันที่ห้าที่ผ่านมา บนสามตัวออกเจ็ดเจ็ดห้าแปดเจ็ดล่างของตาบรรทัดหลุดไปค่ะ บ่เข่าบ่มา แนวทางใหม่ของเพิ่นมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ ไปใหม่ไปต่อคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง หลุดแล้วหลุดเลย วันที่แปดเฮาก็มาไปใหม่รุ่นใหม่ ของตาบรรทัดของเพิ่นหลุดไป ไม่มีอะไรแน่นอน สายวิ่งสายหลุดจับตามองค่ะ วิ่งรูดของตาบรรทัด เพิ่นให้มาห้ากับสองค่ะ สองตัวหกหาง ห้าสี่ห้าสามห้าสอง สองสามสองหนึ่งสองศูนย์ เบิ้ลก็จะมีห้าห้า สองสองค่ะ สามตัวสามหาง ห้าสองหนึ่งสองห้าสี่ ห้าสองศูนย์ค่ะ เน้นของเพิ่นอยู่สามหางเด้อพี่น้องห้าสี่สองสามกับสองหนึ่ง หางเดียวค่ะสามตัวห้าสองหนึ่งตาบรรทัด แคปหน้าจอค่ะใครจะต่อ ไปต่อกับเพิ่น แคปหน้าจอเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ สาวน้อยหน้ามนคนน่ารักแล้วก็ขยันด้วย เลขล็อกกิกค่ะ หลุดไปเนาะค่ะเลขล็อกกิก หลุดแล้วก็หลุดเลยค่ะมาไปใหม่เจ็ดเจ็ดห้าค่ะบนสามตัวแปดเจ็ดล่าง วันที่ห้าที่ผ่านมาเลขล็อกกิกหลุดค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะเจตาให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะให้กำลังใจไปต่อไปใหม่ แล้วก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเลขล็อกกิกเนาะค่ะที่แนวทางเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ ไปต่อไปใหม่หลุดแล้วหลุดเลยไม่เป็นไรเนาะค่ะ เลขล็อกกิกลาวพัฒนาให้มาแล้วค่ะแนวทางใหม่เพิ่น วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาหนึ่งกับสาม สองตัวสี่หาง หนึ่งสี่หนึ่งห้าสามสี่สามห้าเพิ่นจะมีหนึ่งหนึ่งสามสามค่ะ สามตัว สามหางหนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสามห้า วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะเลขล็อกกิก หนึ่งกับสามวงกลมให้เด่นเท่ากันไม่มีรองค่ะจับตามองเด้อค่ะสายวิ่งสายรูด อะไรก็เกิดขึ้นได้ เนาะค่ะเบิ่นเบิ่นคือกันหนึ่งหนึ่งสามสาม เน้นที่หนึ่งห้าสามห้าค่ะ หนึ่งหางสามตัว หนึ่งสามห้าค่ะเลขล็อกกิกไข่มาเฮามาลุ้นกันต่อไปใหม่เนาะค่ะวันที่แปดสองทุ่มครึ่ง กับเลขล็อกกิกค่ะ ลุ้นใหม่ไปใหม่ไปต่อ ไปต่อแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับเลขล็อกจิกเนาะค่ะ ต่อกับเลขล็อกจิกแคปหน้าจออ่ะไปต่อเซียนหนุ่ม เป็นจังใดเนาะ เอฟ ซี เซียนหนุ่ม สายวิ่งสายหลุดของเซียนหนุ่มก็ยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะ เจ็ดเจ็ดห้าแปดเจ็ดล่างเนาะวันที่ห้าที่ผ่านมาค่ะลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มไผใดก็ดีใจนำเด้อค่ะสายวิ่งสายหลุดเซียนหนุ่มเนาะเอามาตามกันใหม่ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ ไปต่อ วิ่งลูดบนล่างค่ะของเซียนหนุ่ม วิ่งลูดบนล่างสองกับหนึ่งค่ะสองตัวสี่หางสองหนึ่งสองสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าเบิ้ลจะมีสองสองกับหนึ่งหนึ่งค่ะสามตัวสองหางสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสี่ค่ะ วิ่งลูดเด่นที่สองตัวเดียว วงกลมให้ตัวเดียวค่ะ วงกลมตัวเดียวรองที่หนึ่งค่ะของเซียนหนุ่ม สายวิ่งสายหลุดจับตามอง แล้วก็สองหางค่ะเน้นมาสองหนึ่งสองสี่สองหางสามตัวค่ะ เน้นให้หนึ่งสองหนึ่งเนาะหนึ่งสองสี่แคปหน้าจอค่ะไปจะตามต่อกับเซียนหนุ่มเนาะกราบขอบคุญขอบคุณเซียนหนุ่มหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง อะไรก็เกิดขึ้นได้สองตัวเข้าสามตัวตดตัวเบิ้ลเกิดขึ้นได้หมดเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะเอาไปต่อค่ะไปต่อแคปหน้าจอแล้วไปต่อ ไปต่อกับเซียนซุ่มต่อไปเซียนซุ่มนี่ก็หลุดไปคือกันค่ะ หลุดไปเนาะบนออกเจ็ดเจ็ดห้าแปดเจ็ดวันที่ห้าที่ผ่านมาเซียนซุ่มหลุด ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเซียนซุ่มหลายๆเด้อค่ะ แนวทางเพิ่นหลุดไปเนาะแนวทางหลุดไปค่ะขออภัย มาไปไม่ไปต่อมือไม่กับเซียนซุ่มค่ะลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งแนวทางใหม่ได้มาแล้วค่ะ ไปลุ้นกันต่อ หลุดแล้วก็หลุดเลย วันใหม่มาแล้วแนวทางใหม่มาแล้วเนาะค่ะ มาไปต่อค่ะ วิ่งรูดบนล่างของเซียนซุ่มเพิ่นให้มา เก้ากับศูนย์ค่ะ สองตัวสี่หาง เก้าสองเก้าสาม ศูนย์สองศูนย์สาม เบิ้ลจะมีเก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์ค่ะ สามตัวสามหางเก้าศูนย์สาม ศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าศูนย์ วิ่งรูดบนล่างเด่นทอกันค่ะพี่น้องศูนย์กับเก้าเนาะเด่นเท่ากัน สองตัวนี่เพิ่นเน้นให้อยู่ที่เก้าสามค่ะ เก้าสามศูนย์สาม สามสามตัวนี่ก็สองหางเนาะเพิ่นเน้น เก้าศูนย์สามศูนย์เก้าสองค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเซียนสุ่มเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะเอาไว้ไปลุ้นกัน วันที่แปด สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ลุ้นกันไม่ไปไม่ไปต่อเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะเดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เขามารับชมรับฟัง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ